วันนี้เรามาทำอินโทรตอนท้ายใหม่ดีกว่า เย้ รอบที่หนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้ว อู้เหนื่อยไปกันนะเนี่ย ลงคลิป โอเค อ่า เรามาดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อืม ไม่เป็นไร รอบที่สอง หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อืม ดูแบบ อืม น่าจะต่อเติมอะไรดีนะ ไม่เป็นไร รอบที่สาม เอ้ย หมดสักทีวู้ มา ถึงเวลาลงคลิป เอ้ย ลืมไปว่าต้องเขียนคำอธิบายแล้วก็มาเอ้ย รอบที่ห้า เออคงไม่น่าโอเค เสร็จสักที <coughs> อ๋อลืมไปว่าเรามีอีกกลุ่มนึงว่ะ ไม่ รอบที่หก เสร็จแล้วอ่ะ แบตหมด แบตหมด ลองเล่นชีวิตใช่ไหมเนี่ย ไม่ ไม่ได้ ที่พี่มา หมดเลย เฮ้ยต้องเปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องก่อนเครื่องแบต แล้วคำอธิบายที่เขียนมาคำอธิบายที่เขียนมา จะหายไปไม่ได้นะ โอ้ยเกือบเกือบเกือบลบคลิปละ ไม่ ต้องมาเขียนไปหมดเลย อ่าข้อคิดคือหากคุณพิมพ์เสร็จคุณกดบันทึกก่อน อย่าค้างไว้นั่นเองนี่คือข้อคิด โอเคเนาะก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันเนาะก็สำหรับใครบางคนแบบคิดว่า อ่าไอ้ทั้งหกข้อเนี้ยมันคือของจริงนะท่านผู้ชมผม คือผมเขียนมานานมากอะ คือไม่ใช่เขียนลิงง่ายเขียนไอ้ตรงไอ้เนี่ยมันแหลกไงนั่นแหละเนาะอืมไปละ